ดึงดึง นี่ดึงซอยของเครื่อง ดึง
ปล่อยนะ ใช้น้ำหนักตัวเองเป็นประโยชน์
พัดลมโซล่าเซลล์นะครับส่งไกลระยะ ยี่สิบห้า เมตร โดยอนุกรม สอง แผ่นแผ่นละ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ คือโวลต์ออกมาแผ่นละ สี่สิบ โวลต์นะครับ ลมตกอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เมตรนะครับ อยู่ระยะอยู่ ยี่สิบห้า เพราะว่าตั้งสูง ตั้งสูงอยู่ประมาณ เอ่อ น่าจะมีนะห้าเมตรนะครับ สูงนี่ ระยะสิบเมตรนี่สีแรงเลยครับ เพราะเราหัวมันหัวพัดลมตรงลงใส่พอดีนะครับ เทสพัดลมตอนนี้ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆบ่ได้เพราะว่าตั้งสูง พอตั้งสูง พัดลมแล่นไกลนะครับแล่นตกไกล ระยะประมาณ ประมาณห้าเมตรนะครับ ห้าถึงหกเนาะ ห้าถึงหกเมตรหนึ่งสองสามห้าเมตร โอ้ตกพุ่นครับตกไกล แต่อยู่นี่บ่มีผลนั่นแหละเพราะว่าพัดลมเอ่อแงน เงยบ่ได้หลายนะ การตั้งมันชนคานพอดี เอ่อสร้างติดตั้งกลางคืน แต่ก็พอดีครับพอดีโกดังเพิ่นใหญ่ตัวเดียวก็น่าจะระบายอากาศ อากาศแล่นได้ ประมาณนี้ ส่วนชุดของเฮาก็บ่มีผล การแยก แยกแผ่นแยกพลังงานมากินกับไอ้ตัวชาร์จนะครับ อืม เอาไว้ใส่แบบฉุกเฉินกลางเว้นนะครับ ส่วนกลางคืนก็เป็นแบตเตอรี่เลี้ยงอ่าบ่ทันได้เก็บงานเสร็จตอนนี้ ต้องสักพักสักหน่อย สิมาเก็บเพิ่มเติมอีกวันจันทร์ เอาข้อมูลไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ test นะครับ test ประตูไฟฟ้า กินห้าร้อยวัตต์ แล้วก็หลอดไฟกินทั้งหมด ยี่สิบหลอดหลอดยาว หลอดใส่ แอล อี ดี กินอยู่ สี่ร้อย วัตต์ ส่วนพัดลม พัดลมก็ดึงไปบ่หลายครับ ถือว่า สี่แผ่นเอาอยู่ระบบไฮบริดเด้อครับเด้อ ของ Max Sky โซล่าเซลล์ สุดยอด กับพลังงานแสงลงทุนคุ้มค่า ราคา กระซิบมาได้ สอบถามมาได้ รับรองราคา เป็นกันเองแล้วก็บ่ต้องโฆษณาครับ ถือว่าถือได้ใจลูกค้าคู่คน จากทีมงานสร้างนิคมบันเทิงโซล่าเซลล์ เสี่ยโกดังเพิ่นก็เข้าใจเข้าใจเด้ กดลงให้ทันทีเลย แม่นบ่เฒ่าแก่ปุ๋ย อนาคต อนาคตเฒ่าแก่ เพราะว่าการ ทำงานการซื้อการขายเนี่ยเป็น เป็นการเรียนรู้ชนิดหนึ่ง เอาละ เดี๋ยวเราออกบ่ได้ อ่าอยากเมื่อแล้วบาดนี้ เอาจะมาเก็บงานมื้อหน้า พอกันแค่นี้ กับแม็กซ์สกาย